โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ เราไปลุยกับอิสระ เอ่อ ไปที่ไหนนะ แชมเปี้ยนลีกครับ แบบ แรนดอม และก็ยากที่สุด มินาโตะของเรา มินาโตะ ร่างที่สาม อ่า อัศนีเวหา ประกายแสงสีเหลือง และก็อัศนีเวหามิติเวลาวายุประกายต่อเนื่องรูปแบบที่ศูนย์ <laughs> โคตรยาว <laughs> พร้อมกับลูกชายนารูโตะเหรอ เฮ้ย เขาให้เลือกนารูโตะครับ เอานารูโตะร่างไหน นารูโตะร่างแสงแสงเหรอ เออ ผมอยากรู้จังเลย ว่า เออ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  เนี่ย มันมีให้เลือกสามอันเนี้ย แล้วถ้าเป็นท่าประสาน แล้วถ้าประสานของนารูโตะเลือกมาสามอย่างเนี้ย มันจะต่างกันไหม เออ ว่าไหม ว่าไหมทุกคน เพราะนารูโตะมีหลายร่างเนี่ย น่าลองไหม น่าลองดูไหม ร่างนี้แล้วกัน เอานารูโตะกับพ่อสองคนพอ แม่ไม่ต้องหรอก หรือจะเอาแม่มาด้วย ไม่ต้องไม่ต้อง แม่ไม่ต้องมา เอ๊ะ หรือว่าเอาร่างนี้ดีวะ ร่างนี้ดีกว่า ปะ นอกนั้นแรนดอมครับ อย่าคิดนาน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว <laughs> แรนดอม เอาเจอมินาโตะด้วย เฮ้ย เจอนารูโตะอีกแล้วเหรอ เราเล่นกัน สองสาม วันนี้เราเจอนารูโตะบ่อยมากเลย โอ้โห งูมาอีกแล้วเว้ย คาบุโตะก็มาอีกแล้ว ฮินาตะก็มา นี่แรนดอมนะ สุ่มรัวๆเลยนะ สุ่มอีกทีนึง ปึ๊บ เจอคาบุโตะก่อนครับ ไปเลย ของเงื่อนไขที่ไม่ยากเกินไป ทั้งสองฝ่ายได้รับความเสียหายแม้กระทั่งป้องกัน ทั้งสองฝ่ายมีพลังโจมตีเป็นสองเท่า สุ่ม สุ่มนะสุ่มปั๊บ ได้แมปน้ำตก ฝนตก พรึมพรำ ทำไมมันต้องเจอแมปมืดๆด้วยเนี่ยฮะ ทั้งสองฝ่ายมีพลังโจมตีเป็นสองเท่าเนี่ยแหละ มันจบเร็วก็เพราะไอ้สองเท่าเนี่ยแหละ เจอฝนตกอีกแล้ว ชนเหรอ เฮ้ยซึบ ปะครับ นี่ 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 โอ้โห ไม่เหมือนเดิมครับ การต่อสู้ไม่เหมือนเดิมครับ ป้องกันไม่ได้นะ ฮึบซึบ คาถา กระสุนกงจักรเฉยๆครับ ฮึบพุ่งเข้าใส่โจมตี ฮึบเฮ้ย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 โอ้โหป้องกันไม่ได้ลืมไป ป้องกันแล้วมันก็โดนอยู่ดี เตะต่อยขึ้นไปข้างบนซะ กระสุนกงจักร ถ้าไม้ตายเหรอหลบสิหลบสิ มันเร็วอยู่แล้วครับถ้าไม้ตายตัวนี้ล่ะแวบเอา มาบังอาจหยุดท่าไม้ตายของข้าหรือเอาไปกิน เทพอัศนีเวหาครับ เออลืมนารูโตะไปเลยเว้ย เทพอัศนีเวหามิติเวลาวายุประกายแสงต่อเนื่องรูปแบบที่ศูนย์ <laughs> นี่พยายาม พยายามท่องให้ เร็วที่สุดเลยนะ เพิ่งตั้งชื่อนะ วับ เออเออแวบตัวได้ ท่าพิเศษมันเป็นแบบเหมือน เหมือนเป็นอักขระ ฮึบนี่ไง แล้วถ้าเรา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอไอไอแสงแสงบนตัวเอาหายไปเลยเหรอ มันน่าจะแวบตัวเข้าไปหาได้เลยอ่ะ โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อนนะวับวับไม่ได้ละนารูโตะมาช่วยพ่อหน่อยลูก นั่นแหละดีมาก นี่แน่ แล้วก็แวบตัวเข้าไป เดี๋ยวก่อน
お前には届かぬ。
แวบตัวไปได้ไง ไม่ได้แฮะ หรือว่า เดี๋ยวก่อนนะมันเพื่ออะไรอ่ะ เรา ลงอักขระไว้แล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะเราลงอักขระไว้แล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่แปลงร่างดิ แวบ เฮ้ยยุบ ผมจะอันติ ลองแปลงร่างไปทีหนึ่งนะแปลงร่างไปทีหนึ่ง นี่ไงเป็นร่างนี้ครับ แปลงร่างไปที่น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 ี่อันนี้คือคือท่าพิเศษ แล้วมันจะวิ่งไปตามวิ่งไปตามดาวกระจายที่เราปา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเร็วมาก ดูดิโคตรเร็วอะ โอ้เออเออ เออต่อเนื่อง ต่อเนื่องได้แบบว่า รัวๆ ฮึบ และท่าเนี้ยอยากรู้จังเลยเนี่ยพอเราลง พอเราลงไอ้เหลืองๆแปะไปแล้วเนี่ย อะไรมันคือการเทท่าครับที่จริงชนะแล้วเนี่ย เรามาเทท่ากันก่อนนะ จะได้ไม่ต้องไปด่านไกลๆแล้วไป เดี๋ยวก่อนนะมันได้ damage กันนี่หว่าป้องกันเนี่ย
これで始末。
เฮือ
お前には届かぬ。
ฮึบ ลงอัคระ
お前には届かぬ。
ลงอักขระผมไม่เคยลองทำใช่ไหม ป้องกัน จับ จับไม่สำเร็จ แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว แวบ ฮึบ
お前には届かぬ。
ยังยังผมว่าทำให้มันจบเถอะ ทำให้มันจบเถอะ ไปดูดาบหน้านี่ไงอันติมันใช้ง่ายมากเลยตัวนี้
慕う者や愛すべき者がいるからこそ、
เพราะมีคนที่เคารพและรักอยู่
今は誰にも負けない自信がある。
ฉันเลยมั่นใจว่าจะไม่แพ้ใครเด็ดขาด ฮอปแวบแวบแวบมันแวบไปตามดาวกระจายที่ปาไปอ่ะ
名付けて飛来神時空疾風閃光蓮の段。
ยังยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้ท่าประสานเลย เลือกตัวไหนมาเล่นแล้วอยากจะเล่นตัวนั้นไงไม่อยากเอาตัวอื่นมา
その程度じゃ何もできない。
เล่นไปด้วย ถ้าได้แค่นี้ก็คงทำอะไรไม่ได้ต้องแข็งแกร่งขึ้น
もっと強くならないと。力も意志も。
อีก อีกนะอะไร ร่างนี้ โจมตีไม่เหมือนเดิมเลย ตายไปแล้วจะโจมตีเก่งกว่าเหรอ <laughs> ตายไปแล้วมันไม่ได้ฝึกวิชาอะไรไม่ใช่เหรอ ไอ้แต่ตอนในการ์ตูนมันบอกว่าลองขอลองลองวิชา แรนดอมได้ใคร ได้ฮินาตะ เกรดวายุมีปริมาณที่เยอะขึ้นอืม ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถใช้คาถาสลับร่างได้งานเข้าแหละ ผมอาจจะตายได้นะ โจมตี ปึ๊บ มีงานสลับร่างไม่ได้ หลบได้แล้ว นี่แหละกระสุนกงจักร ชาร์จ ป้องกัน แวบ หลบฮินาตะมา มาเลยฮินาตะ ฮึบเอ้ยสลับร่างไม่ได้นี่หว่า แวบ แวบแวบ ฮึบ โจมตีโจมตี นี่นะ เฮ้ยหลบหน่อยดิไม่หลบวะ ฮึบ นี่นะ ชาร์จ ป้องกัน สลับร่างไม่ได้นะลืมไป ท่าพิเศษใช้ไม่ได้เลยเว้ย เอ้ยชึบเดี๋ยวก่อนนะ A A แล้วค้างไว้ มานี่เลย อย่าเปลี่ยนตัวสินารูโตะมาช่วยหน่อย ป้องกัน จับ แล้วก็ปาดกระจายแล้วก็ชุบเชียบชุบเชียบอือหือชอบเว้ยชอบชอบ ทำไมหลอด หลอดไอ้นี่มันไม่ไม่ค่อยนี่เลยป้องกัน จับตี โชเชะโชเชะตีไง มาเลยแม่หนู แม่หนูน้อย อือหือ ยังยังยังกดกระสุนกงจักรค้างอยากรู้ เอาเดี๋ยวก่อนดิ นารูโตะมาช่วยหน่อย เรียบร้อยนารูโตะมาช่วยแล้ว เดี๋ยวก่อน ไม่ นารูโตะมาช่วยหน่อย
あとは自分でやれ。
ถอยก่อน ชาร์จพลังเต็มที่ลูกชายพ่อ
見せどころだ。
ออกมาแล้ว เฮ้ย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 นารูโตะเออ
こっちだよ。
เฮ้ยนี่ไงนี่ว้ามาดีเลยอะ ถอยก่อนถอยก่อน แวบ เฮ้ย เอ้า ก็แวบเข้ามาหาแล้วอะอะไรวะ กระสุนกงจักร เวหาเลยครับร่างนี้เป็นเวหาเลยถ้ากดค้าง นี่ ร่างนี้เป็นเวหา ร่างที่แล้วต้อง ต้องแปลงร่างก่อนถึงจะใช้ได้ ร่างนี้ใช้ได้เลยนี่กดค้างไว้ นี่ไงโคตรเยี่ยมเยี่ยมเกรียม เยี่ยมเกรียมสุดๆ
だらけだよ。
อือหือเป็นไงแค่นี้กดค้าง แวบต่ำสุดยอด นะเล่นแป๊บเดียวมันก็ชนะแล้วถ้าไม้ตาย โคตรง่ายอ่ะถ้าไม้ตายตัวนี้ใช้โคตรง่าย
名付けて飛来神。
เทพนีเวหา มิติเวลาวายุประกายแสงต่อเนื่องรูปแบบที่สูง
ないな。
เพิ่งตั้งเลยนะเนี่ยเขาบอก เขาบอกเพิ่งตั้งเลยนะเนี่ยนี่เนี่ยปาดาวกระจาย โช โช ป้องกันเฮ้ยซุปไม่โดนไม่โดน เข้ามาสิ ชุบหลบชุบหลบเฮ้ยชุบหลบไงล่ะ นี่ไกลแค่ไหนโอ้โหได้ครึ่งแมปไม่ครึ่งแมปดิ แทบสุดแมปอะ ล้มอยู่ล้มอยู่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก แมป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวะหายตัวไม่ได้ดิว่าเออเดี๋ยวก่อนมันจะตายแล้วขอขอเล่นกับมันหน่อยนะเลือดมันเหลือแค่นั้นเลือดฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่นั้นขอเล่นท่าหน่อย ขอเล่นท่าหน่อยเอ้าโดนเฉยโอ้โหขอโทษครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นแพ้เนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นแพ้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอัศนีเวหาอุ้ยปางตาย ปางตายแปลงร่างไปเลย มาดูคราวที่แล้วตายแบบ นี่ไงโอ้โห skill มันยอดเยี่ยมว่ะ โหด
この勝利が未来につながる意味ある一勝だと
ชัยชนะนี่ชัยชนะหนึ่งที่สำคัญ
俺は信じる。
และเกี่ยวพันกับอนาคตฉันเชื่อมั่น เฮ้ยโหดโหดกว่าสองตัวมินาโตะล่างสองตัวนั้นอีกอะ อันติใช้ง่าย มินาโตะล่างเอ่อเมื่อเมื่อวานใช้ยาก มะรืนก็ใช้ยากวันนี้ใช้ง่ายมากร่างนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมลองใช้ combo นารูโตะยังวะยังนี่หว่าท่าประสานอะ คราวนี้ต้องใช้นะ ตอนแรกสู้แบบว่า ให้ ฟื้นฟูความเร็วในการฟื้นฟูจักระของทั้งสองฝ่ายรวดเร็วทั้งสองฝ่ายได้รับความเสียหายแม้ป้องกัน โอเค ความเสียหายแม้ป้องกันนะคือป้องกันก็โดน damage ความเร็วฟื้นฟูจักระเร็วโอเค ใช้ท่าได้เร็วขึ้นว่างั้นเถอะ แต่ไอ้ท่าแปะแปะยันเนี่ยยังไม่เจอความลับของไอ้ท่าแปะยันนะ ฮึบ เฮ้ยหลบ หลบครับหลบ แวบ อยากสู้ก็มาสู้ได้ นี่เอานารูโตะออกมาเฉยออกมามั่งออกมามั่ง ป้องกัน อุ๊ยป้องกันแล้วโดน damage ด้วยว่ะลืมไปเออจับทุ่มทั้งนั้น แปะเนี่ยแปะแล้วมันคือไง แปะแล้วมันคือไง เฮ้ยอ๋อแล้วกดท่าอีกทีนึงครับกดท่าพิเศษอีกทีแล้วมันก็จะ warp ไป อ้าวอ๋อถ้า ถ้าตัวละครมันเปลี่ยนตัวก็ไม่โดน เนี่ยเปลี่ยนตัวละครมาก็ใช้ไม่ได้แล้ว ซะงั้น เฮ้ยแต่มันยังอยู่ที่ร่างนารูโตะนะดูดิยังยังเหลืองๆอยู่เลย ต้องแปะใหม่เลย ต้องแปะใหม่เลยครับ ป้องกัน ลบ แปะแปะใหม่ฮึบแปะแล้วแปะนารูโตะแล้วมาดูนะ นี่เห็นไหมโอเครู้แล้วท่านี้ เอาไปเลยลูกพ่อถือว่ามาฝึกวิชากันนะ ลบ แวบ ว่าไงว่าไงลูกพ่อลบ ไม่ได้แล้วเห็นไหมต้องเปลี่ยนร่างเอ้าเจอตัวเอง กระสุนกงจักรนี่แหละเวหาขั้นที่สอง นี่แหละตัวจริงงงงงไหมตัวไหนตัวจริง <laughs> งงไหม ไม่โดนนะแวบหลบกระสุนกงจักรกลางหัวบึ๊บ ป้องกันไม่โดนหรอก เจ้าร่างปลอม นารูโตะถ่วงเวลาไว้ ตึม อ้าวจัดให้ลูก ลูกจัดให้พ่อ ลบ เฮ้ชอบตรงที่มันแวบๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า งานงอก ฮึบโอ้โหโอ้โหมันว้ามาเลยว่ะ แวบแวบแวบ เดี๋ยวก่อนร่างไหนคือเราวะเนี่ย <laughs> งงแล้ว เราอยู่ไหน เราอยู่ไหนหยุด โอ้โหว้ามาเลยว่ะ กลางหัวเอ้า นี่บังอาจ หยุด ไม่โดนไม่โดน เอ้ย ได้ได้ได้ต้องการใช่ไหม เอา ชาร์จพลังก่อน ฮึบ เฮ้ยโอ้โหหลบอันติ เก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวก่อนค้าง ตัวผมอยู่ไหนวะผมงงตัวไปหมดแล้ว มาแล้วครับท่าประสาน อ๋อพ่อลูกประสานกันจะเป็นท่านี้ นี่ นี่ร่างนี้ในการ์ตูนก็เคยเห็น โอเคแต่ถ้าเอาแม่มาก็จะเป็นมีแม่เพิ่มเข้ามาใช่ไหม ชนมือชนมือ เคยเล่นไปเคยเล่นไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิด เอ้าทำไมไปเอานารูโตะมาแล้ว นารูโตะมาทำไม ไอ้แดกระสุนกงจักรชาร์จพลังก่อนท่าไม้ตายเดี๋ยวก่อนนะตัวเราอยู่ไหนวะ พอมันใช้ตัวเดียวกัน <laughs> นี่ไงโดนเข้ามา นี่คือวิชาของเราครับท่าไม้ตายของเราผมใช้ไป เฮ้ยผมตายได้อีกทีหนึ่ง ยื้อเวลาไว้ ยื้อเวลาจะได้เห็นท่า ท่วงท่าลีลาทั้งหมด ว่าไงนารูโตะ ไม่โดนหรอก ฮึบ ไม่โดนลูกพ่อโอ้โหไอ คือมินาโตะร่างเนี้ยเฮ้ย ลืมไปป้องกันมัน damage มันเข้านี่หว่า ฮึบ ฮึบ นี่แน่ นี่แน่ มานี่เลย เฮ้ยหยุด เฮ้ยจับจับ เข้าไปใกล้จับ ชาร์จจะตายแล้วจะตายแล้ว ฮึบจับ เออเข้าไปตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค คราวนี้มาเลือดเต็มครับ นี่ แวบ พุ่งชน นารูโตะออกมา มินาโตะต่อเนื่อง นารูโตะมาอีกไม่ออกมาแล้วหลบวับหลบได้กระสุนกงจักรกลางหัวต่ำไปหา เทพอัศนีเวะ ไม่ เทพอสนีเวหาสัตว์หางเหรอ โอ้โหโอ้โหนารูโตะ ยื้อเวลาไว้ ถ้าไม้ตายใส่สัตว์หาง ไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย อ้าวเปลี่ยนตัว กระสุนกงจักรสวยมากเมื่อกี้นี้ระยะใกล้ เห็นระยะใกล้ นารูโตะ แวบ โอ้โหเอานี่ใครวะ นี่ใครไม่ใช่ผมแน่นอน ผมอยู่ไหนผมอยู่นู่น นี่ไง ตามเข้าไป ลบเฮ้ยยะ นี่คือผมนะ ทำไมชุดมันเหมือนกันเลยวะที่จริงมันต้องไม่เหมือนกันดิ อีกฝ่ายหนึ่งกับเราอะนี่แน่นารูโตะ นี่นะเปลี่ยนตัวบ่อยยังเว้ยเฮ้ย นารูโตะจัดการ อ๋ออยากโดนจัดการด้วยท่าไม้ตายใช่ไหมเอาไปเลยฮ่าฮ่า
慕う者や愛すべき者がいるからこそ、
ผมมี ที่เคารพและรัก
今は誰にも負けない自信がある。
อะไรอ่ะ เพราะมีคนที่เคารพและรักเออแม่
名付けて飛来神
โอเคชื่อยาวอย่าพูดบ่อยเทพสนีเวหา
時空疾風閃光
มิติเวลาประกายแสงต่อเนื่องวายุ
ないな。
ผู้คิดค้นกระสุนกงจักร
失敗はしない。
ไม่ใช่
この俺にも
เซียนลามกคิดใช่ไหมคนนี้คิดครับ
いろいろなものが隠されているのだから。
มินาโตะ เออใช่ถ้าผมจำไม่ผิดใช่มินาโตะต้นตำรับ จิระยะก็เลยใช้ได้ใช่ไหมจิระยะก็ใช้เป็น ยอดเยี่ยม เฮ้ยจบแล้วเหรอ จบแล้วดิ อะโถเอ้ยได้เห็นท่าประสานทีเดียวเอง เอาละครับมินาโตะร่าง ร่างสัมภเวสีเออ จะโหดไหมโหดเหมือนกันนะ ว่าโหดไหมโหด แต่ถ้าจับทุ่มจะรู้สึกว่าต้อง ต้องใช้คาถาแบบว่าไปแปะหลังอะระยะใกล้แต่ถ้ามินาโตะของเมื่อวานมันแบบว่า ถ้าจับทุ่มอะแบบว่าระยะกลางเออ มันก็มีข้อดีข้อเสียครับตัวละคร แต่ผมก็ ชอบร่างนี้ไหมเหรอก็ชอบนะ มันรวดเร็วแต่จะว่าไปเนี่ยไอตอนแปลงร่างมันมันผมใช้ได้แป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยอยากใช้ได้นานๆน่ะอยากใช้ได้นานๆมันจะมันกว่านี้มากเลย เทสท่าได้หลายท่าเลยนะ ไปวันนี้ผมคงต้องตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับหรืออาจจะเอามินาโตะไปเล่นเพิ่มดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ